โอ้โห นี่หลากหลายผลงานแล้วรวมถึงภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยไหมฮะ Attack
วิญญาณเลขที่
วิญญาณ เลขที่ 13
13 ครับ
ชื่อนี่แบบต้องอ่านดีๆอ่ะ
ครับ
วิญญาณเลขที่ 13 เล่าให้ฟังหน่อยกับภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นยังไงครับพี่
ครับ ก็จริงๆแล้วเหมือนเรามีผลงานแจ้งเกิด อ๋อเหมือนเรามีผลงานแจ้งเกิดสยองขวัญครับตอนนี้ก็เป็นแบรนด์ไปแล้วว่าทำแต่หนังสยองขวัญเพราะฉะนั้นเอ๊ะเรื่องนี้เราจะทำยังไงที่จะมีท่าใหม่เราอยากจะให้แบบ
ครับ ครับ
ให้เห็นเหมือนแบบ girl group น่ารักน่ารักเจอผีหน้าหนังเนี่ยดูมันสดใสครับแต่ข้างในเนี่ยโห
น้องๆนี่ผู้หญิง
ดูเดือด
น่ารักสวยหมดเลย
ใช่ครับ
ครับก็เลยมีความ contrast กับความสยองขวัญด้วย
ใช่ครับยิ่งน่ารักก็สยองขวัญหนักขึ้นครับ
โอ้โหนะต้องติดตาม
ครับ ใช่ครับ
เอางี้ผมอยากให้พี่คุย ฝากหน่อยอยากให้แฟนๆภาพยนตร์ของพี่คุยเนี่ยติดตามภาพยนตร์เรื่องนี้อย่างไรบ้างครับ
ก็จริงๆแล้ว เรามีความตั้งใจมากแล้วก็พยายามที่จะตามเทรนด์หนังสยองขวัญก็คือแบบทั่วทุกแห่งที่เราสามารถที่จะหาดูได้แล้วรู้สึกว่าอ่ะเทรนด์เนี้ยมันน่าจะมาแล้วก็มันน่าจะตอบโจทย์คนดูเพราะว่าผมเชื่อว่าหนังสยองขวัญยังไงก็อยู่คู่กับ ประเทศไทยแหละนะครับกับโรงหนังมันเป็นกิจกรรมกลุ่มที่สนุกสนานแล้วเหมือนว่า มันเป็นรถไฟเหาะที่เราจะพาเข้าบ้านผี รถไฟเหาะที่จะพาเข้าบ้านผีสิงเกือบผิดแล้ว
ความสยอง
ความสยอง
ความน่ากลัว
ครับผม
นะฮะผมใจหายเลยนะเมื่อกี้นะ
ใช่ผมก็ใจหาย <laughs> ช่วงไหลฮะ
เข้าบ้านผีสิง
ผีสิงครับ
โอ้ยนะฮะ
ครับ
ต้องติดตาม
ครับผม
ชื่อเรื่องอีกทีหนึ่งฮะ
Attack วิญญาณเลขที่13ครับ
พี่ทำไมต้องเป็นเลขที่13พี่ถามนิดนึง
คือถ้าเลขที่13เนี่ยถ้าเราจะสังเกตดีๆนะครับมันบิดปุ๊บมันจะกลายเป็นคำว่าผีทันที
นี่ โอ้
ครับผม
มีกิมมิคตรงนี้
ใช่ครับ
ยังไงฝากด้วยนะครับ
ครับผมฝากด้วยครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับพี่คุยด้วยครับขอบคุณนะครับ ขออนุญาตนะครับท่านผู้กำกับท่านผู้อำนวยการครับเชิญครับประจำตำแหน่งผู้อำนวยการเลยครับ นะฮะ ผู้อำนวยการผ่านไปแล้วนะครับยังไม่พอครับเรามีสิทธิ์ปัจจุบันครับที่เรียกได้ว่าครองเป็นพรอมคิงของเราในค่ำคืนนี้นะครับโอ้เพิ่งได้รับ เขาเรียกว่าตำแหน่งเนี่ยสดๆร้อนๆเลยนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับนะครับน้องแบงค์ณฐวัฒน์ ธนทวีประเสริฐครับผมขอเสียงปรบมือหน่อย สวัสดีครับ โอ้ย
สวัสดีครับ
เรานี่ฮอตสุดๆเลยนะช่วงนี้นะ ทั้งผลงานซีรีส์ภาพยนตร์ด้วย
ครับผม
แล้วก็มีตำแหน่งพรอมคิงด้วยนะ
ครับ
โอ้โหรู้สึกไงบ้างครับที่ได้มาร่วมเล่นภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
รู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยครับได้ร่วมงานกับพี่คุยด้วยครับ
ครับ
เพราะว่าเราก็ดูผลงานเขาเหมือนกันครับ
ครับ กับภาพยนตร์เรื่องนี้อ่านชื่อเรื่องถูกไหม
อ่านชื่อเรื่องถูกครับ
อ่ะขอลองนี่หนึ่งทีหนึ่งทีมา
Attack วิญญาณเลขที่ 13 ครับอ๋อ
ถูกต้อง
ผมโล่งใจแล้วโล่งใจแล้วเพราะว่าชื่อยาวอยู่
ใจหายใจหาย ครับกับภาพยนตร์เรื่องนี้
ครับ
ความยากความง่ายคืออะไรครับ
ความยากความง่ายคืออะไรเหรอครับ ผมว่าความยากอยู่ตรงฉากที่เราต้องมีเลือดมีเนื้ออะไรอย่างนี้
ก็หนังสยองขวัญ
ใช่ครับผม
ต้องมีเลือด
ใช่ครับฉากแอคชั่น
กรีดมาเจอน้ำตาลก็ไม่น่าใช่
ใช่ครับ
ต้องเป็นเลือด
ต้องเจอน้ำเชื่อม
ไม่ใช่
อ๋อ
ถูกไหม
ครับ
ความน่าสนใจคือฉากที่มันแบบสยองสยองต่างๆถูกไหม
ใช่ครับ ความน่าสนใจก็คือฉากที่ผมเล่นแต่ละฉากก็คือ
ครับ
ใช้เวลาถ่ายทำ3 วัน ซีนเดียว
ซีนเดียว3วัน
ซีนเดียว3 วัน
คือมันเล่นยากหรือว่าผู้กำกับนี่คือเขาแบบพิถีพิถันยังไงฮะ
คือพิถีพิถันด้วยครับ แล้วก็ด้วยเรื่องสภาพอากาศครับ สภาพอากาศไม่เป็นใจด้วยอะไรอย่างนี้ครับ
ครับ นะทีนี้อยากให้พูดถึงเกี่ยวกับภาพยนตร์หน่อยฝากหน่อยได้ไหมเผื่อแฟนๆนะครับสนใจอยากดูอยากชมเฮ้ยเข้าวันที่19มิถุนายนนี้แล้วเชิญครับ
ครับผมยังไงก็ฝาก Attack วิญญาณเลขที่ 13ด้วยนะครับ ทุกคนใครที่กลัวผีก็ชวนเพื่อนมานั่งดูด้วยกันนะครับ แล้วก็จะได้กลัวไปด้วยกันเนาะทุกคน
ให้แบบกอดกันนะเข้ามาใกล้ๆกันมากขึ้น
ใช่ ใช่ ใช่ครับผมยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ
นะสุดท้ายน้องแบงค์ค่ำคืนนี้เรามีผู้ท้าชิงนะ Prom Queen 5สาวสวย
โอ้โห
คืนนี้คิดว่าใครเนี่ยจะได้มงจะได้ตำแหน่งไป
ผมพูดจริงๆนะ
เอาตรงๆเลยตรงๆเลยนะ
เลือกยาก เลือกยากมาก คือมันยากอะทุกคนสวยกันหมดเลยอะ
นี่แทงกั๊กปะเนี่ย
ไม่แทงกัก
ไม่ได้แทงกั๊กนะ
ผมพูดความจริง เพราะว่าทุกคนสวยกันมากจริงๆครับ เดี๋ยวทุกคนก็จะได้เจอกัน
เอาละ ไม่ฟันธงว่าคือใครแต่จะรอเชียร์นะ
ทุกคนแล้ว ไม่ฟันธง รอเชียร์เป็นกำลังใจให้ทุกคน
ขอบคุณครับปรบมือกับน้องแบงค์ด้วยครับ
ขอบคุณครับ
เอาละครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับแหมเราได้เจอกับผู้อำนวยการเรียบร้อยแล้วนะครับเราได้เจอกับ Prom King ของเราในค่ำคืนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ พลาดไม่ได้ครับกับสิ่งที่เรารอคอยนะครับนั่นก็คือ5นักแสดงสาวสวยของเราเป็นผู้ท้าชิงของ Prom Queen ของเราในค่ำคืนนี้ครับผมเอาละครับคนแรกเลยดีกว่านะครับขอเสียงปรบมือให้กับผู้ท้าชิงตำแหน่ง Prom Queen คนแรกของเราดีกรีไม่ธรรมดาครับสาวสวยมากฝีมือกับความสามารถการแสดง Drama Queen ขอเสียงปรบมือให้กับน้อง UL Ramita รัตนภักดีครับ เอาละครับทุกคนครับ ผู้ท้าชิงคนที่สองนะครับ บอกได้เลยว่าเป็นสาวน้อยอารมณ์ดีที่พกเอาพลังบวกมาด้วยนะครับ แล้วก็รอยยิ้มที่ใครๆต้องต่างต้องตกหลุมรักนะครับ และที่สำคัญคือเขาคือ Smiley Queen ขอเสียงปรบมือให้กับน้องเพิร์ธวีรินสลาตั้งกิจสุวานิชครับผม แหมน่ารักมากทั้งคู่เลยนะฮะ ผู้ท้าชิงคนต่อไปนะครับ บอกได้เลยว่าสาวสุดจี๊ดเสียงพราวเสน่ห์มากเลยครับ Singing Queen
แค่ เธอ ยังมีลมหายใจ จะกอดเธอเอาไว้ไม่ให้ไปไหน
ตาริสาปรีชาตั้งกิจครับผม เสียงหวานมากนะฮะทรงพลังสุดๆเลยครับ ผู้ท้าชิงคนต่อไปนะครับ ตัวแม่สายแฟร์ครับ ผู้คร่ำวอดในวงการแคทวอล์กครับ Fashion Queen ขอเสียงปรบมือให้กับน้องลิลลี่และดาภาทองคำครับ โอ้โห fierce สุดๆ แฟชั่นมากเลย ผู้ท้าชิงคนต่อไปนะครับ ผู้มาพร้อมกับสเต็ปสุดเป๊ะ Dancing Queen ขอเสียงปรบมือกับน้องอาอายกรณิตเล้าสุบินประเสริฐ เรียนเชิญทุกท่านด้วยนะครับบนเวทีเลยนะครับสาวสวยทั้ง5คนเลยนะฮะ เรียนเชิญค่ะ
งานมีรางวัลที่หนึ่งห้ารางวัลไหมครับ
รางวัลที่1 5รางวัลคือจะให้น้องๆทุกคนเลยเหรอ
ใช่ครับผมรู้สึกว่าทุกคนเหมาะสมมากเลยนะครับ
โอ้
ได้ไหมครับ
ได้ครับเอาปรบมือ
เอา
ปรบมือให้หน่อย แสดงว่านี่คือไม่มีข้อตัดสินไม่มีชัดเจนว่าใครจะได้ตำแหน่งนั้นไปใช่ไหมฮะ
คือเอาจริงๆแล้วคือผมมาดูหนังมาแล้ว
ครับ
ผมเห็นความสามารถของน้องทุกคนผมรู้สึกว่าอ่ะถ้าทุกท่านไปดูอ่ะน่าจะคิดแบบผม แน่นอน
ต้องไปดู
ต้องไปดูให้รางวัลทุกคนแน่ๆ
พี่คุย
ครับ
แล้วมาขนาดนี้ผมจัดงานพร้อมขนาดนี้มันประกวดขนาดนี้แล้วพี่ก็ต้องมีเซอร์ไพรส์แล้วงั้นน่ะถ้ามันตัดสินไม่ได้ต้องมีเซอร์ไพรส์ครับพี่มีเซอร์ไพรส์ไหม
มีเซอร์ไพรส์ครับก็น่าจะเป็นเพลงประกอบของเราครับ
อุ้ยมีเพลงประกอบด้วย
ใช่ครับร้องโดยน้อง
สตางค์ค่ะ
อ่า
น้องสตางค์ร้องเองเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ชื่อเพลงว่าอะไรครับ
แค่เธอยังมีลมหายใจค่ะ
ถ้าเธอยังมีลมหายใจ
ใช่ค่ะ
นี่คือเซอร์ไพรส์ของค่ำคืนนี้เลยนะ
ครับ
เอาเป็นว่าผมอยากฟังผมก็เชื่อว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับก็น่าจะอยากฟังโชว์พิเศษในค่ำคืนนี้เช่นเดียวกันนะครับเอาเป็นว่าให้ทุกท่านนะครับไปพักด้านล่างก่อนนะครับขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านด้วยนะครับ